สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันใน map Shindo Life นะครับอ่าวันนี้จะลองมา test คาถาหมัดตรงกันดูนะครับ มีอันไหนเป็นยังไงกันบ้าง รอดูรับชมกันได้เลย
ก็ขอยกตัวอย่างคาถาของ ตระกูลอันใหม่เลยนะครับไลท์โจเก้นะครับ นะเป็นเนตรสีชมพูเนตรสีชมพูนะคาถานี้นะครับ กูไลท์โจเก้นี่นะ skill ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ยกตัวอย่างมาอีก หนึ่ง skill ก็คือเนตรสีทอง เป็นคาถาหมัดตรงอีกเหมือนกันนะครับ นี่อันนี้เลยนะอันนี้เลยนะแล้วก็อีกอันนึงนะครับก็เป็นของเนตรจุติสีฟ้านะครับ นี่เลย skill ที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าคาถาหมัดตรงทั้งสามตระกูลเนี้ย มันเป็นยังไงกันบ้างนะกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะไปลองใช้กันจริงๆใน โหมด pvp กันนะครับโอเคเราจะมาลองกันก่อนเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองหมัดตรงของ เนตรไลท์โจเก้ก่อนนะ skill V เก้าพันนะครับประมาณสามฮิตเลยนะครับ ประมาณสามฮิตเลยนะ แต่ก็ดูก็ไม่ไกลนะครับ ระยะมันก็จะสั้นๆนะครับ พุ่งไปข้างหน้าได้ไม่ไกลนะครับคราวนี้เราจะมาลองอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมาลองอีกทีหนึ่งนะครับ ลองอีกทีรอ cooldown กันก่อนสักครู่อ่ะมาอีกทีหนึ่งนะครับ อือหือนะครับ โดนเข้าไปก็ประมาณ สามฮิตนะ ถ้าอยู่กันเยอะก็ วงกว้างอยู่นะครับหมัดนี้ โอเค ต่อไปเราจะมาลอง skill ที่สองนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับก็เป็นของ เนตรจุติหมัดตรงเหมือนกันนะครับ หมัดตรงของเนตรจุตินะ ลองดูครับ โอ้โหอันนี้ขึ้นรัวๆเลยนะครับ สามพันหกร้อย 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 รัวๆเลยนะ ก็เยอะอยู่นะ แล้วเหมือนจังหวะแรกเนี่ย จะมี damage เป็น สองพัน ด้วยนะครับ นะมี damage เป็น สองพัน ด้วย โอเค เดี๋ยวจะมาลองกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ดูแล้วอันนี้เนี่ย มัน เวลาเรากดใช้เนี่ยมันจะวิ่งเนาะมันจะวิ่งเร็วด้วยมันจะได้วิ่งเร็วด้วยครับของเนตรจุตินะครับ ก็สามารถวิ่งไปโจมตีได้เนี่ยครับมันจะวิ่งได้ด้วยนะ แล้วก็ซัดเข้าไปนะ อ๋อนะ ก่อนที่จะ ปล่อยพลังหมัดออกไปอย่างเต็มขั้นเนี่ย ในจังหวะสุดท้ายเนี่ยนะครับ ดอกแรกเนี่ยมันจะโดนประมาณ สองพัน กว่านะครับอันนี้คือยังไม่ได้มีการ เอ่อ แปลงร่างโหมดแต่อย่างใดเลยนะ ใช้แบบเพียวๆเลยนะครับเนี่ยดูจากมุมขวาเนี่ย stat ไม่มีนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวมาลองอีกทีครับคราวนี้เป็นของเนตรสีทองบ้างนะ skill ที่หนึ่งของเนตรสีทองนะครับคาถาหมัดตรง อือหือโดนตัวเดียว อันนี้โดนตัวเดียว นะครับ แล้วก็ดู ดูแล้ว cooldown ของเนตรสีทองนี่ สามสิบห้าเลยนะโอ้ อันนี้ยี่สิบห้านะ อันนี้ล่ะอันนี้ยี่สิบห้า ก็ดูเนตรจุติ กับของไลท์โจเก้เนี่ย เหมือนจะใช้ง่ายเหมือนจะใช้ง่ายกว่าแต่ก็ยังแตกต่างกันอยู่บ้าง นะครับ ยังแตกต่างยังมีการแตกความแตกต่างกันอยู่บ้างนะครับ ขอดูหมัดตรงอีกทีเนตรสีทอง ดูว่ามันจะโดนกี่คนคราวนี้ อือหือสามฮิตนะ สามฮิตแต่ดูระยะไกลกว่าของไลท์โจเก้นะครับ แต่ damage เนี่ย ไม่ถึงกันนะโอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาลองใช้งานจริงกันในโหมด pvp กันเลย Let's go โอเคเริ่มกันแล้ว ก็คาถาที่เตรียมมาก็ มาลอง test กันดูกันก่อนเลยนะครับ หมัดที่หนึ่งสามฮิตนะ เก้าพัน นะ โดนไปแล้วครับ ไปกันต่อเลย ดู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 โอ้โหโดนมาอะไรนะ จังหวะนี้ไม่โดนเนี่ยมันยังวิ่งต่อไปได้นะครับยังมีโอกาสที่จะซัดได้อยู่นะถ้าเป็นของเนตรจุติ โดนครับโดน นะเนี่ยเรา วิ่งวนไปโอ้ย ต่อแล้วต้องต่อแล้ว โอ้โหจะทันไหมเนี่ย หลบได้หรือเปล่า เหมือนจะไม่โดนเขานะครับเมื่อสักครู่โอ้โหใส่กันเป็นชุดเชียร์ จังหวะนี้ร้อง อือหือก็ไกลอยู่นะ โอ้นี่ก็โดน damage เยอะเหมือนกันนะครับ ของไลท์โจเก้นะเมื่อสักครู่นะหมัดตรงไลท์โจเก้ ต่ออีกที โดนเหมือนกันโดนเหมือนกัน ถึงไหม ไม่ถึงจังหวะนี้ ว้าว ผิวก่อนผิวก่อนผิวผิวผิวก่อนผิวก่อน ไม่โดนไหมซาสึเกะมาจับได้ไง อืมปีศาจสายฟ้าเหรอปีศาจสายฟ้าเหรอ วนก่อนวนก่อนหาจังหวะก่อน โดนหมัดตรงดิหมัดตรงดิโอ้โห แม่เนจุตินี่ ระยะทำลายล้างนี่ช่างร้ายกาจจริงๆอุ้ยโดนเหมือนกันครับนี่เขาก็เล่นหมัดตรงกันนะตัวนี้ เอ้ย โอ้ skill โหมดสุดอลังการอ้าวเข้ามาโดนดิเข้ามาโดนดิ ยังไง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  หมัดตรงไปอีกทีนึงถอยไปดิถอยไปถอยไป อย่านะอย่านะอย่านะเอามองเลยนะครับเมื่อกี้ โอ้โห เจอหมัดพิฆาตเข้าไปเอ้ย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 ขโมยเหรอขโมยเหรอ นี่วิ่งได้แน่จุติ ซัดไปหนึ่งอะไรอะมองกันอีกแล้วเหรอ อะไรกันเนี่ย วนไปวนไปวนไป อะไรครับพี่เก๋ครับอะไรครับอะไรครับหืม เอ่อจังหวะเมื่อกี้เหมือนมีร่างซูซานโอ เอ่อ เคลือบไว้ด้วยนะในจังหวะหนึ่งเนาะก็เลย โดน damage ประมาณ แค่ ฮิตเดียวนะครับจริงๆแล้วมันต้องเป็นประมาณสามฮิตโอ้โหตัวนี้โหด โอ้โหเรียบร้อย เจ็บใจเจ็บใจเอาใหม่ ครับ อ่ะเรามาลองกันต่อเรามาลองกันต่อ เดี๋ยวทีนี้จะลองทีสามทีเลยนะต้องหาจังหวะให้ได้ก่อนนะ หาจังหวะกันให้ได้ก่อน ดาวเนี่ยสีทองแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โห อือหือมาเชียมาเชีย มาเชีย มาเชีย โอ้โหจะระเบิดอะไรกันนะกันหนาเนี่ยฮะ สนามก็มีอยู่แค่นี้เอง เอาไป อือหือ V B N โอ้ยไม่ทันไม่ทัน ถึงไหม โอ้ยังโดนอยู่นะยังโดนอยู่นะแต่โดนประมาณสองฮิตนะครับ ระยะของเนตรสีทอง โอ้โหนี่เขาก็น่าจะ เนตรสีทองเหมือนกันนะเมื่อกี้ อือหือโอ้โห combo ล็อกลีเว้ย combo ล็อกลีเว้ยอู้ โอ้โหมาเป็นชุดเลย อ่าครับก็ดูแล้วก็ยังมีความแตกต่างกันบ้างเนาะแต่ก็ ใช้ดีทั้งหมด เหมือนกันนะแต่ที่ดูแล้วจะได้เปรียบก็น่าจะยังเป็นจุติอยู่นะครับ น่ายังจะเป็นจุติอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาวิ่งได้ skill ที่หนึ่งของเนตรจุตินะครับอันนี้เราวัดกันที่หมัดตรงนะคนที่เขาก็ใช้เหมือนกันนะ โอเค แต่จริงๆแล้วก็ ผมก็ชอบทั้งหมดแหละ นะครับ ชอบทั้งหมดเลย อาจจะต้องเอามาประกอบกับ skill ต่างๆอีกทีหนึ่งนะครับภายในเกมว่า ตัวนี้มันควรจะเหมาะกับอะไร คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็นการมาลองคาถาหมัดตรงของทั้งสามตระกูลนะครับ ว่ามีความแตกต่างกันประมาณไหนยังไงบ้างนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่อยู่กันมาจนถึงตอนนี้นะครับ เอาไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่อีกทีในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนและไปแล้วนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ บ๊ายบาย